สวัสดีค่ะ ในจินตคณิต ศูนย์ศูนย์สาม สูตรคูณนะคะ ให้เปิดไปที่หน้า สามสิบหก นะคะ หน้า สามสิบหก เป็นการทบทวนแม่ สอง ถึงแม่ ห้า นะคะ ขอให้ทำไปพร้อมๆกันอย่างเร็วนะ ทุกคนต้องท่องได้แล้วนะคะ เริ่มที่ข้อ หนึ่ง ค่ะ สอง สอง สี่ สอง ศูนย์ ศูนย์ สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด สาม หนึ่ง สาม เขียนให้เร็วนะคะ สี่ สอง แปด ห้า ห้า ยี่สิบห้า สอง ศูนย์ ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สี่ ห้า ยี่สิบ สอง แปด สิบหก สอง ศูนย์ ศูนย์ สาม สาม เก้า สี่ เก้า สามสิบหก ห้า หก สามสิบ นะคะ ต่อไป ห้า เจ็ด สามสิบห้า สาม เก้า ยี่สิบเจ็ด สอง สี่ แปด สี่ สี่ สิบหก สี่ หก ยี่สิบสี่ ห้า สามสิบห้า ห้า แปด สี่สิบ สอง สี่ แปด สาม สอง หก ห้า สามสิบห้า ห้า หนึ่ง ห้า นะคะ มีเฉพาะแม่สองถึงแม่ห้านะคะ เพราะฉะนั้นให้ท่องเองนะ ไม่ต้องเปิดสูตรคูณแล้วนะคะ ที่เหลือง่ายมากเลย ให้นักเรียนลงมือทำนะคะ และส่งมาให้คุณครูตรวจเช็คให้เหมือนเดิม แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะ สวัสดีค่ะ